สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ทุกท่าน วันนี้ผมพลเอก เตียเสียหา รัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชา และก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดรู้สึกเสียใจมาก รัฐบาลไทยโดยทหารบก ได้สั่งปิดด่านทั้งหมดเลย ทั้งของเขมรนะ ที่อยู่ติด พรมแดนกัมพูชา เขา สั่งปิด มัดละเลงเลยคือหมดเลยอ่ะ แล้วปิดก็ปิดฝ่ายเดียว ไม่ยอมแจ้งพวกผมให้ทราบเลยก็เตรียมตัวกันไม่ทันดี คนไปมาหาสู้พวกไปเล่นคาสิโน อะไรก็ ไปไหนไม่ได้เลยปิดด่าน ผมเสียใจมาก ที่รัฐบาลไทยทำอย่างนี้ ปิดยังไงก็ฝ่ายเดียวมันปรับพงยมพองไม่บอกผมด้วย และรู้ไหมว่าการที่ท่านปิดด่านนี่ มันสร้างความเดือดร้อน ให้พวกผมขนาดไหน อีเรื่องแค่นี้ก็ปิดเนาะ มันเดือดร้อนไปหมดเลยทั้งประชาชนชาวบ้าน และก็ทหาร นะ ทหารของผม จะเอามามาที่ไหนกินเอาปลากระป๋องที่ไหนกิน เพราะว่าสินค้าทุกอย่างมันก็มาจากประเทศของท่าน ประเทศผม ประเทศผมไม่มีปัญญาทำดอกไม่มีปัญญา ทำสินค้าเหล่านี้ดอก ทั้งอมตะชูรสตึกไตรกะปิน้ำปลานี้ ผงชูรสนี่สำคัญนะ ถ้าไม่ซื้อจากฝั่งไทย เอาเข้ามาพวกผมจะกินอะไร โดยเฉพาะทหารผู้หญิงนะ ทหารผู้หญิงเขาก็ต้องมีประจำเดือนนะ และอาผ้าอนามัย ก็เอามาจากฝั่งไทย ทหารผู้หญิงผม เขาจะได้ผ้าอนามัยที่ไหนใช้เวลาเขามีประจำเดือน ผู้ใต้บังคับบัญชาผมนี่ทั้งนายทหารผู้หญิงพลทหารผู้หญิงสวยๆนะ สวยนะสวยกว่าทหารไทย แล้วถ้ามันไม่มีผ้าอนามัยอ่ะ มันจะไม่เปื้อนหยดติงติงอะไรอะไร ไปหมดนี้ ไม่มีมนุษยธรรม แล้วจะให้เขาใช้อะไร ใช้กาบกล้วยบ่ ใช้เปลือกแตงโม หรือใช้ผ้าขี้ริ้วเรา ประเทศนี้ใจดำมากเลยประเทศไทยของท่านนี้ จัดขมเมา สาขเมงไทยจัดขมเมา ใจดำมากเลย ไม่สงสารพวกผมเลย ผมก็แกล้งเอาทหารไปยอกใจดอกก็ยังไม่ได้บุกอะไรดอก เอาไปซ้อมรบใกล้ๆชายแดนไทย ใครจะไปกล้าบุกท่านเนาะอาวุธอะไรก็สู้ท่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผม พลเอกเตียเสียหา ใครขอกราบวิงวอน ที่ซีม รัฐบาล ทหารบก อย่าปิดด่านเลย คิดว่าสงสารลูกนกลูกกาตาดำๆด้วย นะ ถ้าท่านปิดไปประมาณเจ็ดวันนี้พวกผมไม่มีอะไรจะแดกแน่นอน ทหารผู้หญิงก็คง ประจำเดือนเรี่ยราดไปทั่วป่าเลยเหม็นด้วยนะ เออสงสารเขาเถอะเห็นแก่ทหารหญิงของเราด้วย แต่พวกทหารเสบียงอาหารต่างๆใจโป้งมามา มันก็เอามาจากท่าน เราก็ มาดีกันเนาะเออมาเจรจากันก็ได้ เปิดด่านให้พวกผมเถอะ ผมขอร้อง นะ เรารักกันเราไม่มีอะไรกันหรอกเราไม่ทะเลาะกันหรอก เราเป็นบ้านผีเมืองหนอง พวกผมจะไม่ดีแล้ว เดี๋ยวผมสั่งทหารผมกลับบ้านหมดเลย พรุ่งนี้ นะ ฝากไปถึงท่านภูมิธรรมด้วย